อื
อืม
มเป็นไงแม่ อร่อย
ฮะ
อูมามิจริง
อะไร
เขาว่าจะทำมันนี่แกล้งแม่คือแบบ
แกล้งแม่เขาเหรอป๊าดเธอกล้าแกล้งแม่ย่าเลยเหรอ
เออ สะใภ้ปฏิวัติรู้จักไหมสะใภ้
สะใภ้ ลูกสะใภ้ปฏิวัติโอ้โหมันแสบมากเลยเธอจะทำอะไร
ปฏิวัติ แกได้ยินมาเบาๆ
อะไร อะไรอะไรเธออย่าแกล้ง
เขาว่าจะเอาตักน้ำมานี่เขาทำแกงไก่ใส่ฟ้าใส่ไอ้นี่ใส่แฟง
ไหนไปดิ ไปดิเร็วๆทำอะไรเนี่ย
ไปดูดู
โอ้โห
โอ้
ทำอะไรนี่
นี่นี่
แกงฟักเหรอ
แกงไก่
แกงไก่
โอ้โหร้อนนะร้อนร้อนร้อน
โอ้โห อย่าเสียงดัง
มันร้อน
เธอทำอะไร
นี่ดิ
เธอจะแกล้งอะไรอะ ฮะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้ว
เธอดูนี่เด้อ
เอ้า
ที่ว่าชิมฝีมือลูกสะใภ้นะ
ฮะ โอ้สะใภ้ปฏิวัติ
เออที่เสียโอ้หลายบทหลายบทโอ้
ไหน โอ้โห เอาเกลือใส่นะ
อืม
โอ้โห เธอใจกล้ามากเลยนะเธอแกล้งแม่ย่านี่นะ
สุดยอดเนาะ
โอ้เธอนี่ว่าเกรงใจเขาเลยเหรอ อืม
เอาไหม
โอ้โห เอาไงต่อ
โดนหักสิบคะแนน
แล้ว
แม่ ชิมมันนี่ให้ดึงเนี่ย ต้มแกงใหม่ๆเลยนี่
อืม
ได้ยัง
ฮ้อนบ่นั่น
ร้อนอยู่ลองเป่าชิมดู
เอาชิมดูแม่ชิมดู
ไปถ่ายทางนู้นไปถ่ายทางนู้น
ลูกใครเฮ็ดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
ร้อนไหมล่ะ
อืม ลูกไผ่เฮ็ดให้กินนะ
อื
อืม
มเป็นไงแม่ อร่อย
ฮะ
อูมามิ
เอาลูกไผ่เฮ็ดให้กินเจ้าคือกล้าว่าเค็มแม่
เอาอูมามิแม่
ปาด
แม่อร่อยไหมแม่
มันแก้ได้บ่ล่ะมันมันฮะ
เอาแล้วไม่ใส่อะไรแก่ล่ะฮึ
ไปแก้เบิ่งดูไปไปลองแก้ให้เบิ่งดูไปลุก
ตายแล้วไป โอ้ตายแล้
ตายแล้วตายอืมเบิ่งเนี่ย
ว
อืม
นี่ดิ
ตายมันสิแก้จังไดได้ล่ะแม่
ฮะ เอาชิมใหม่ดูแม่
ฮะ มันสิแก้ได้จังได
ไม่เค็มนะเมื่อกี้ตอนกินก็ไม่เค็ม
ฮะ โอ้แบบคือซิมคือเค็ม
อืม ตายแล้ว เนี่ยเป็นไง
เป็นได
อันนี้คือบ่เค็มว่ะ
อ่านอ้าว
นั่น แม่แกงได้ดิเมื่อกี้แม่แกงแม่แกงอืมแกงเฉยอืม
ฮะ แกล้งบ่ โอ้
มามา
ตาย
แซ่บยังกัน แซ่บแล้ว
งง